สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสัตว์ที่จะนำไปเป็นมาสคอตของงาน 100 ปีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ กลุ่มผมนำเสนอสัตว์ ตัวนี้คือนกเขียวก้านตองหน้าผากสีทองครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือคาโลลอปซิสออริฟอนครับ
ถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับ พบได้ในป่าดิบ ป่าผสมผลัดใบ และป่าชื้นระดับต่ำ จนถึงภูเขาสูง กระจายพันธุ์ในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น อินเดีย พม่า ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม และมาเลเซีย และอินโดนีเซียครับ ในประเทศไทยพบได้ทั่วประเทศ แต่พบบ่อยคือภาคเหนือ และภาคตะวันตกครับ พฤติกรรมและอาหารนะครับ พฤติกรรมมักอยู่โดดเดี่ยวหรืออยู่เป็นคู่ แต่บางครั้งอาจจะเห็นกันรวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆ ว่องไวและปรับตัวเก่ง ชอบเกาะกิ่งไม้สูง ส่งเสียงไพเราะคล้ายกับนกชนิดอื่นๆ อาหาร แมลงขนาดเล็ก เช่น เพลี้ยหนอนหรือผีเสื้อ ผลไม้สุก คือมะเดื่อและไทร และน้ำหวานจากดอกไม้คือดอกเข็มและดอกพญาสัตวันครับ
การขยายพันธุ์นะครับ ฤดูผสมพันธุ์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ การทำรังตามต้นไม้สูงโดยใช้เศษไม้กิ่งไม้และหญ้าแห้ง มาทำรังนะครับผม วางไข่ครั้งละ 2-3 ฟอง มีสีขาวครีม มีจุดประกาย ลูกอ่อนพ่อและแม่จะช่วยกัน กกไข่และเลี้ยงนะครับผม ส่วนความสัมพันธ์ เชิงสัญลักษณ์นะครับผม ความสัมพันธ์ เชิงสัญลักษณ์ สีเขียวหมายถึงความเจริญเติบโต ความหวังและธรรมชาตินะครับผม หน้าผากสีทองเป็นสัญลักษณ์ของปัญญา ความรุ่งเรืองและเกียรติยศครับ เป็นนกที่มีเสียงไพเราะเปรียบเหมือนสติปัญญาและ ความคิดสร้างสรรค์นะครับผม ส่วนอย่างสุดท้ายมีความสามารถในการเลียนแบบเสียงนกอื่น คล้ายกับการเรียนรู้และการปรับตัวของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับผม
นกเขียวก้านตองหน้าผากสีทอง กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงด้านการเกษตร สิ่งแวดล้อม และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับคุณลักษณะของนกเขียวก้านตองหน้าผากสีทองอย่างมากในหลายแง่มุม 1 คือสีประจำมหาวิทยาลัยกับสีของนก สีเขียวของนก ตรงกับสีเขียวของแม่โจ้ ซึ่งสื่อถึงธรรมชาติ การเจริญเติบโต และการพัฒนาอย่างยั่งยืน หน้าผากสีทองหรือสีเหลือง เปรียบได้กับปัญญา ความรู้ และความรุ่งเรืองของมหาวิทยาลัย เมื่อนำสองสีมารวมกัน สะท้อนอัตลักษณ์ของแม่โจ้ได้เป็นอย่างดี 2. การเชื่อมโยงกับภารกิจของมหาวิทยาลัย คือการเกษตรและสิ่งแวดล้อม นกเขียวก้านตองอาศัยในป่าธรรมชาติ ช่วยกระจายเมล็ดพืช และเป็นดัชนีวัดความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ เหมือนกับแนวคิดของแม่โจ้ที่มุ่งเน้นการเกษตรอินทรีย์และการดูแลสิ่งแวดล้อม ความยืดหยุ่นและการปรับตัว นกชนิดนี้มีพฤติกรรมฉลาด เรียนรู้ นักศึกษาของแม่โจ้ที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความยืดหยุ่นและการปรับตัว นกเขียวก้านตองเป็นสายพันธุ์ที่ปรับตัวเก่งในหลายสภาพแวดล้อม เช่นเดียวกับแนวคิดของแม่โจ้ที่สนับสนุนการเรียนรู้เชิงปฏิบัติและการปรับตัวในโลกยุคใหม่
3. ความสำคัญเชิงสัญลักษณ์ ปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ นกชนิดนี้มีเสียงร้องไพเราะและความสามารถเลียนเสียงนกอื่น ๆ ได้ เปรียบเสมือนความสามารถของมหาวิทยาลัยในการสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ ๆ ความเป็นผู้นำด้านเกษตร หน้าผากสีทอง เปรียบเสมือนเกียรติยศและความเป็นผู้นำ ซึ่งสอดคล้องกับแม่โจ้ที่เป็นมหาวิทยาลัยเกษตรกรรมชั้นนำของไทย 4. ความเป็นเอกลักษณ์ของแม่โจ้และนกเขียวก้านตอง มหาวิทยาลัยแม่โจ้มีบรรยากาศสีเขียว รายล้อมไปด้วยต้นไม้และธรรมชาติ ซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของนกเขียวก้านตองตามธรรมชาติ แม่โจ้เป็นแหล่งความรู้ด้านเกษตรและนวัตกรรมสีเขียว ในขณะที่นกเขียวก้านตองเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่ช่วยรักษาความสมดุลของป่า จิตวิญญาณแม่โจ้ที่เข้มแข็งคล้ายกับพฤติกรรมของนกชนิดนี้ที่เป็นนักสู้ในธรรมชาติปรับตัวได้ดีและมีความสง่างาม
ทำไมนกเขียวก้านตองหน้าผากสีทองจึงเหมาะกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ 1. สี สื่อถึงตัวตนของมหาวิทยาลัย คือ สีทองและสีเขียว 2. สอดคล้องกับอัตลักษณ์ด้านการเกษตรและสิ่งแวดล้อม 3. สื่อถึงปัญหา ความเป็นผู้นำ และความคิดสร้างสรรค์ 4. สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและการปรับตัวของนักศึกษาแม่โจ้ หากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ต้องการสัตว์สัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ การเกษตรกรรม และปัญหา นกเขียวก้านตองหน้าผากสีทอง ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมและมีความหมายอย่างลึกซึ้ง สวัสดีครับ